มาวิเคราะห์พื้นฐานแบบกระชับและกราฟสินทรัพย์แบบคูคูผ่าน Indicator MACD กัน เช่นเคยนะครับ วันนี้สินทรัพย์คูคูของเราคืออะไรไปดูกันครับ เป็นหุ้นใหญ่นะครับใน SET Index Thailand นะครับ หุ้นมหาชนนะครับ หุ้น PTT หรือว่าบริษัท PTT Public Company Limited นะครับ ไปดูความน่าสนใจของเขากันเลยนะครับ PTT ก็เป็นธุรกิจที่เป็น Holding Company นะครับ ก็คือประกอบธุรกิจอยู่หลายธุรกิจด้วยกันนะครับ โดยกิจการของปตทที่ดำเนินเองก็มีธุรกิจก๊าซธรรมชาติ ธุรกิจระบบท่อส่งก๊าซธรรมชาติ ธุรกิจการค้าระหว่างประเทศ และโครงสร้างพื้นฐาน แล้วก็ธุรกิจที่ลงทุน ผ่านบริษัทธุรกิจย่อยก็มีนะครับ ได้แก่ธุรกิจสำรวจ และผลิตปิโตรเลียม ธุรกิจก๊าซธรรมชาติเหลว ธุรกิจปิโตรเลียมและการกลั่น ธุรกิจน้ำมันและค้าปลีก ธุรกิจไฟฟ้าและสาธารณูปการ ธุรกิจ ถ่านหิน แล้วก็ธุรกิจให้บริการต่างๆนะครับ โดย Product ที่เขาทำรายได้สูงๆก็จะเป็นตัวธุรกิจที่เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์น้ำมันนะครับ คิดเป็นรายได้สัดส่วนอยู่เกือบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยครับ แล้วก็มีธุรกิจผลิตก๊าซนะครับธรรมชาติสัดส่วนประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ยังมีผลิตภัณฑ์ปิโตรเคมีสัดส่วนอยู่ที่ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ของรายได้นะครับผม โดยตัวรายได้รวมนี่ ลดลงนะครับ แปดเปอร์เซ็นต์ year on year เมื่อเทียบ คิว สอง สองพันยี่สิบสาม กับ คิว สอง สองพันยี่สิบสอง ตัวกำไรลดลง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ year on year กันเลยนะครับผม ตัวหนี้สินลดลง เจ็ดเปอร์เซ็นต์ year on year ตัวสินทรัพย์เพิ่มขึ้น สองเปอร์เซ็นต์ year on year เรียกว่ารายได้ลดลงกำไรลดลงนะครับผม แต่ก็ยังคิดเป็น พี อี อยู่ที่ สิบสอง เท่าครับ ราคาที่เขาลงทุนกัน สิบสอง ปีคืนทุนนะครับผม น่ารักน่าลุ้นอยู่เหมือนกันนะครับ พี บี วี Book Value ยังถือว่าต่ำ Book นะครับ ได้น้อยกว่าหนึ่งนะครับ เคสนี้ได้ ศูนย์จุดแปดหก เท่าเท่านั้นนะครับผมก็แปลว่าเทียบ Asset ที่มีในมือนี่ก็ซื้อได้ถูกกว่าเจ้าของนะครับ ราคานี้สำหรับ PTT นะครับ ดี อี Ratio ตึงๆอยู่ที่ หนึ่งจุดสองสาม เท่านะครับ ถ้า ดี อี Ratio หนึ่งถึงสอง ก็ตึงๆ ถ้ามากกว่าสองนี่ก็เหนื่อยหน่อยนะครับผม ถ้าน้อยกว่าหนึ่งก็ดีมากสำหรับหนี้สินต่อทุนเช่นนี้นะครับ ยิวปันผลมีมาให้ดีงามที่ หกเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับ ท่านใดสนใจหุ้นใหญ่แข็งแกร่งปันผล สวยงามก็ลองศึกษาเพิ่มเติม PTT ดูนะครับ ยังมูลค่ายังต่ำ book อยู่นะครับสำหรับ PTT หุ้นใหญ่มั่นคงของเรานะครับ แต่ถ้าผู้ใดไม่สนใจในเชิง วี ไอ ก็ไปเป็นสายเทรดดูกราฟเข้าออกตามกราฟกันได้เลยนะครับ โดยดูตัวกราฟ Time Frame มันเพราะว่ามีการตัดขึ้นของ MACD Line เส้นสีน้ำเงินตัด เส้น trend line สีแดงขึ้นไปมี histogram สีเขียวขึ้นไปจากเหนือน้ำกันยาวๆบ่งชี้เป็นสัญญาณ buy สัญญาณซื้อในภาพใหญ่ time frame month เพื่อนๆที่เล่น time frame month ก็ต้องซื้อเข้าไปตั้งแต่ histogram เขียวแท่งแรกแล้วก็ต้องถือไปก่อนยังไม่มีสัญญาณ take profit ทำกำไรแต่อย่างใดนะครับ ไปดูตัว time frame week ภาพระยะกลาง time frame week เป็นการ correction ปรับฐานนะครับ เป็นสัญญาณขายนะครับ เป็นการตัดลงของ MACD line เส้นสีน้ำเงินตัด เส้นสีลายสีแดงลงไปมี histogram สีแดงจุ่มลงไปใต้น้ำกันยาวๆบ่งชี้เป็นสัญญาณ sell สัญญาณขายในภาพระยะกลาง time frame week เพื่อนๆที่เล่น time frame week ก็ต้องขายตั้งแต่ histogram แดงแท่งแรกแล้วก็ต้องมือว่างไปก่อน ยังไม่ต้องมีของนะครับ ไปดูตัว time frame day ภาพระยะสั้นนะครับ เป็นการตัดขึ้นของ MACD line เส้นสีน้ำเงินตัด เส้นสีลายสีแดงขึ้นไปมี histogram สีเขียวขึ้นไปจากเหนือน้ำกันยาวๆ แต่ว่าเขียวเข้มเริ่มกลายเป็นเขียวอ่อนแท่งสูงเริ่มกลายเป็นแท่งเตี้ยนะครับ ก็เป็นสัญญาณขาขึ้นที่กำลังอ่อนแรงหรือเปล่านะครับ เพื่อนๆที่เล่น time frame day ก็ต้องเข้าตั้งแต่เข้าซื้อแต่ histogram เขียวแท่งแรกแล้วก็ต้องถือไปก่อนรอสัญญาณออก ซึ่งน่าจะใกล้แล้วนะครับ เมื่อไหร่ที่ MACD น้ำเงินตัดแดงลงแล้วก็ histogram เปลี่ยนเป็นสีแดงก็ขายได้เลยครับทาง Technical Time Frame Day นะครับ ก็ฝากกันไว้สำหรับสายเทรดวินัย Mindset Money Management การทำตาม Indicator และ Time Frame ที่ใช้เข้าออกอย่างเคร่งครัดก็จะช่วยให้เพื่อนรักษาเงินต้นแล้วก็ล็อกผลกำไรไว้ได้นะครับ แล้วก็มาฝึกซ้อมกับพวกเราไปทุกวันสองหมอขอลงทุนขอบคุณที่รับชมรับฟัง และพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดี
และถ้าเพื่อนๆชอบคอนเทนต์ดีๆ มีประโยชน์อย่างนี้ รบกวนเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และติดตามผลงานต่างๆ เราได้ในช่องทางต่างๆ ดังนี้ ขอบคุณครับ